สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆ คนเด้อ สบายดีพี่น้องชาวลาวเฮา แล้วก็พี่น้องชาวต่างประเทศ และพี่น้องชาวฝั่งไทยเฮาเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันกับน้องหล้าอีกแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้น้องหล้าก็มีสาระดีๆ สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อ มื้อนี้น้องหล้าก็มีสมุนไพรอันดีๆ พี่น้อง ที่พี่น้องบ่เคยฮู้มาก่อนเนาะ ว่าสมุนไพรอีหยังที่อยู่ใกล้ตัวเฮาที่สุดพี่น้องจ๋า มื้อนี้น้องหล้าก็ได้บทเรียนมาเนาะ จากแม่เฒ่าคนหนึ่งเนาะ ที่น้องหล้าไปปรึกษาเรื่องว่าผมร่วง ผมหล่น ผมบาง ผมอิหยังนี่ล่ะ ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็หัวล้านอีหยังประมาณนี้เด้อ ซึ่งน้องหล้าเป็นคนหัวล้านเนาะ แล้วก็น้องหล้าก็ได้สูตรมาพี่น้อง น้องหล้าก็ว่าสิมาลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งเนาะ แต่ว่าน้องหล้าก็เคยเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าเห็นผลได้ดีว่าผมเฮามันบ่ร่วงบ่หล่นนะ เพราะว่าแต่ก่อนน้องหล้าเป็นคนผมหล่นแล้วก็ผมร่วง แต่ว่าผมร่วงนะ ผมร่วงผมหล่นนะ ถึงน้องหล้าก็มีสูตรดีๆ มาเว้าสู่พี่น้องกันฟัง แล้วมาแจกสูตรให้ฟังเนาะพี่น้อง ว่าสูตรดีๆ ที่น้องหล้าเว้าแม่นหยัง แต่อันนี้เป็นสมุนไพรดั้งเดิมแบบบูฮานเฮานะ น้องหล้าก็ได้ประสบการณ์มาจากแม่เฒ่าคนหนึ่งเนาะ ซึ่งเฮาบ่ระบุชื่อลาวไว้เด้อ เพราะว่าน้องหล้าเห็นผลดีเด้อ อันนี้เป็นผมของน้องหล้าเองเนาะ น้องหล้าลองเฮ็ดมาแล้วประมาณระยะอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งว่าผลของมันก็ตอบโจทย์ได้ดีพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเลยว่าแม่นหยัง เดี๋ยวน้องหล้าสิเว้าก่อนเนาะ แต่ก่อนน้องหล้าเป็นคนผมแบบผมมันโล้นนะ เวลาเฮาหวีผมนะ ผมจะโล้นหลายพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่น้องหล้าเห็นมันเกิดผลก็คือเฮ็ดให้ผมของน้องหล้าบ่หล่นบ่ร่วงเลยเนาะ ทั้งที่น้องหล้าได้เฮ็ดสูตรนี้มาพี่น้อง น้องหล้าก็รู้สึกว่าดีหลาย แล้วกะผมก็เริ่มโป่งมาน้อยๆ เนาะ แถวผมบางผมหล่นนี่ล่ะพี่น้อง ผมก็เริ่มโป่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมของน้องหล้าบ่หล่นแล้วเด้อ หลังจากที่ว่าน้องหล้าได้สมุนไพรที่ดีนะ น้องหล้าก็รู้สึกประทับใจหลาย แล้วก็ขอบใจหลายๆ นำแม่เฒ่าเพิ่นที่แนะนำให้เฮาได้ฮู้จักสมุนไพรดีๆ ที่อยู่ใกล้สวนใกล้เฮือนใกล้ซานเฮา ที่เฮาปลูกไว้เองนะ ทั้งเป็นยาวิเศษเนาะ แล้วก็ทั้งเป็นหมากก็กินได้ ใบก็สามารถไปต้มกินน้ำได้นะ แล้วก็สามารถสระหัวหรือว่าหมักหัวได้นะ หมักผมเนาะ สระหัวหมักผมได้พี่น้อง จะบ่เฮ็ดให้ผมเฮาร่วงหล่นเนาะ แล้วก็หัวล้านอิหยังว่านี่ผมก็จะโป่งนะ แต่ว่าน้องหล้ารู้สึกว่ามันจะโป่งแน่เนาะแถวนี้ แล้วก็โดยเฉพาะน้องหล้ารู้สึกว่าผมของน้องหล้ามันจะบ่หล่นนะ ตอนนี้น้องหล้ารู้สึกภูมิใจและดีใจหลาย และผมก็มีน้ำหนักหลายขึ้นกว่าเก่านะ เพราะว่าน้องหล้าเป็นคนผมบาง แล้วก็ผมหล่นดุหลายนะพี่น้อง เวลาเฮานี่นะ น้องหล้าก็เลยมีสูตรดีๆ ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะว่ามันมีอีหยัง แล้วก็น้องหล้าสิมาบอกวิธีเฮ็ดนำเด้อ
แท้เด้พี่น้อง อันนี้พี่น้องก็น่าจะฮู้เนาะว่าเป็นใบอีหยังพี่น้อง จะเป็นใบสีดานั่นเองเนาะ ใบสีดาเด้อ ทางลาวเอิ้นสีดา แต่ว่าทางไทยน้องหล้าจะบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นใบอีหยัง แต่ว่าเป็นใบสีดาเนาะ ที่เฮาปลูกไว้อยู่หลังบ้านพี่น้อง อันนี้แหละที่น้องหล้าว่าผลลัพธ์ที่เฮาจะมาเฮ็ดให้ผมของเฮาหยุดหล่นเนาะ บ่ให้ผมหล่น ผมบาง แล้วก็ให้ผมมันเกิดมาใหม่นะพี่น้อง ให้ผมมันโป่งไวเนาะ การเฮาที่มาเฮ็ดก็เฮาจะมาแช่น้ำก่อนเนาะ อันนี้น้องหล้าไปเก็บมาหลังบ้านเนาะ แล้วก็แช่น้ำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาก็จะลิใบออกจากง่านะ ลิจั่งซี้เนาะ นี่เพราะว่าน้องหล้าถ่ายเอง <laughs> น้องหล้าสิมาสาธิตให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าบ่ได้ลงตัวจริงนะ สิมาสาธิตให้ FC เบิ่ง ทุกคนเบิ่งเนาะ ว่าอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมจากบูฮาณกาลเฮาเนาะ ว่าได้ผลแท้เด้อ น้องหล้าเฮ็ดกับตัวเองเนาะ เฮ็ดมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนี้เฮาก็สิมาล้างใบสีดาเนาะ ล้างๆ พี่น้อง เพื่อเอาตัวเปื้อนมันออกเนาะ ถ้ามันถืกขี้ฝุ่นเกาะอีหยังประมาณนี้เนาะ เฮาก็สิมาล้างๆ นะพี่น้อง ล้างแล้วนี่ หลังจากล้างเฮาก็สิเอาไปต้มเนาะ เอาไปต้มเนาะ หลังจากล้างเฮาก็สิเอาไปต้ม อันนี้น้องหล้าสิล้างก่อนเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปต้ม ดังไฟถ่าละตอนนี้พี่น้อง หลังจากนี้เฮาก็สิเอาไปต้มเนาะ เอาใบสีดาที่เฮาล้างแล้วไปต้มเนาะ ไปต้มก็ประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาทีเนาะ แล้วแต่ผู้ใดที่ดังไฟแฮงดังไฟค่อยเนาะ ถ้ามันฟดไวแล้วก็น้ำใบสีดาจะออกแล้ว เฮาก็สามารถปรุงได้เลยเนาะ เดี๋ยวน้องหล้าสิสาธิตให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ โอเค เดี๋ยว โอเคเลยทุกคนจ้า นี่ก็คือวิธีต่อไปเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาเอาสิ่งสกปรกออกจากใบไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยจากใบสีดานั่นเองเนาะ เฮาก็มาค้างหม้อไว้จนให้น้ำมันเดือดประมาณนี้เนาะ นี่เฮาก็จะมาต้มเนาะ ต้มใบสีดาเนาะ ต้มใบสีดาจนให้น้ำมันออกเด้อ จนให้สีมันออกเป็นสีเหลืองหรือว่าอิหยังประมาณนี้เนาะ จนเฮ็ดให้ใบมันยุบลงนะพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังเริ่มต้มน้ำเนาะ เริ่มต้มใบสีดา เพื่อเฮาสิมาเฮ็ดวิธีหมักผมของเฮา หรือว่าสระหัวนั่นเองพี่น้องจ้า ก็สิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้น้องหล้าก็กำลังดังไฟแล้วก็ต้มน้ำ ตอนนี้น้ำก็กำลังเดือดฮ้อนนิดนึงแล้วนะ น้องหล้าก็จะดังไฟแบบแฮงๆ ประมาณ เฮาก็สิใช้เวลาต้มประมาณ 5 นาทีนะ
โอเคทุกคน นี่ตอนนี้น้องหล้าก็ได้สมุนไพรที่ว่านะพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อย เฮาต้มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรที่ว่าเด้อ อันนี้ก็เป็นใบสีดาเนาะ ใบสีดากับน้ำสีดานั่นเองพี่น้อง น้องหล้าก็ได้มาต้มมาบ่หลายมื้อนี้ เพราะว่าน้องหล้าบ่ได้สาธิตให้เบิ่ง น้องหล้าสิมาเฮ็ดวิธีให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ อันนี้คือใบสีดานะพี่น้อง ใบก็จะเป็นประมาณนี้เด้อ เนื่องจากที่ว่าเฮาต้มมันสุกแล้วเนาะ นี่ คันว่าพี่น้องคนใดว่าบ่ฮู้ว่ามันสุกส่ำใดเนาะ ถ้าให้ใบมันเหลืองจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันจั่งว่าสุกพอดีเนาะ อันนี้ก็คือ น้ำสีดาเนาะ น้ำก็สิออกมาเป็นจั่งซี้พี่น้อง เบิ่งกัน เห็นบ่ น้ำก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันยังฮ้อนนะพี่น้อง นี่เนาะ มันยังฮ้อนนะตอนนี้เด้อ เฮาก็ปะให้น้ำมันเย็นเนาะ นี่ ปะให้น้ำในแก้วเย็น หรือว่าน้ำในกะละมังเย็นนะพี่น้อง เฮาจั่งนำเอาไปสระหัวหรือว่าไปหมักผมนั่นเองพี่น้อง ถ้าเฮาไปเอาตอนฮ้อนๆ จั่งซี้ โอ้ย <laughs> มันสิเป็นหลายต่างพี่น้อง ถ้าเฮาไปเอาฮ้อนๆ จั่งซี้มาหมักผมเนาะ ถ้าเฮาเอาไปหมักตอนฮ้อนมันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคนใดที่อยากฮู้สาระดีๆ หรือว่าสมุนไพรที่ดีนี่ต้องกดซับสไครบ์ และก็กดติดตามเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ และก็ต้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะ เพื่อสิได้มาหมักผมนะพี่น้อง นี่เนาะ เฮาก็ต้องถ้าให้มันเย็น จากเย็นแล้วเฮาก็จะสิมา แต่ว่าคันเฮาสิมาหมักผมมาสระผม เฮาก็ต้องต้มน้ำหลาย ใส่น้ำหลายๆ เด้อ อันนี้น้องหล้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ บ่ได้ลงตัวจริงเนาะ สิมาแนะนำให้พี่น้องได้ฮู้ว่าสมุนไพรใกล้เฮือนเฮามันมีอันใดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าสิ่งนี้เนาะ ก็คือใบสีดานั่นเองพี่น้อง น้ำต้มสีดา <coughs> น้ำต้มใบสีดานั่นเองพี่น้อง นั่นก็คือสมุนไพรที่สามารถเฮ็ดให้ผมเฮา บ่ให้ผมหล่น และกะบ่ให้ผมร่วง และกะให้ผมโป่งเนาะ ไผที่ผมหล่น ผมร่วง ผมบางเนาะ สามารถเอาไปเฮ็ดวิธีนี้ได้เลยเด้อ วิธีนี้ก็คือต้มใบสีดาเนาะ แล้วกะปะให้มันเย็นนะพี่น้อง ปะให้น้ำมันเย็น แล้วกะเอาแบบว่าบ่ต้องเติมน้ำอื่นมาใส่เด้อ ตำแต่น้ำสีดานั่นแหละพี่น้อง เฮาก็จะมาสระผมเนาะ ก่อนอื่นหมดเฮาก็ต้องสระผมด้วยแชมพูก่อนเนาะ ด้วยแชมพูก่อน เฮาจะมาสระทำความสะอาดล้างรังคอกรังแคเฮานะ หลังจากนั้นเฮาจั่งมาเอาน้ำสีดาเย็นๆ นี่นะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเอาตอนฮ้อนหรือว่าตอนอุ่นๆ นะ เฮาต้องเอานะ ให้น้ำสีดามันเย็นลงเนาะ ให้น้ำใบสีดาที่เฮาต้มนี้ให้มันเย็นนะ เฮาก็จั่งเอาไปหมักผม แล้วก็เฮาก็เอาถุงเบาะ ถุงหรือว่าแนวหมักผมก็ได้ แนวซุบหัวหั้นนะพี่น้อง เฮาก็จะหมักประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาทีเนาะ แล้วหลังจากนั้นเฮาไปล้างออก หรือว่าบ่ล้างออกเลยก็ได้เนาะ แต่ว่าเฮาบ่ต้องเอาแชมพูมาสระอีกเด้อ เฮาสระแชมพูก่อนเนาะ แชมพูสระก่อนเนาะ สระก่อนสิมาเอาใบสีดาใส่น้ำหมัก หมักผมนะพี่น้อง หลังจากนั้น หลังจากเฮาหมักแล้วเนาะ เฮาก็ปะประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาที เฮาก็สามารถเอาน้ำสะอาดมาล้างเลยก็ได้ หรือว่าบ่ล้างเลยก็ได้เนาะ ตามที่ผู้มักเนาะ บางทีมันจะมีกลิ่นเหม็นๆ ในหัวนะ แต่ว่ามัน ส่งผลดีต่อผมของเฮานะ จะเฮ็ดให้ผมของเฮาบ่โลนเนาะ ผมบ่โลน แล้วกะผมบาง ผมโลน แล้วกะหัวล้านอีหยังประมาณนี้ ผมก็จะทยอยป่งมานะ แต่ว่าผลออกมาในการที่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ ผลออกมาไว ผลชัดเจนไว ก็คือเฮ็ดให้ผมเฮาบ่โลนนะพี่น้อง ผมบ่โลนเลย คือผมน้องหล้าบ่โลนเลยเด้อตอนนี้ ทีแรก ตอนนั้นผมน้องหล้าโลนๆ นะพี่น้อง พอได้สูตรนี้มา น้องหล้าเฮ็ดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว น้องหล้าก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ว่ามันโคตรดีเลย แบบมันดี มันสุดยอดหลายพี่น้อง สมุนไพรใกล้เฮือนเฮาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องหล้าก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดสมุนไพรมาหมักผม มาสระผม บ่ให้ผมร่วง ผมหล่นเนาะ ผมที่บาง หรือว่าผมคนหัวล้านอีหยังประมาณนี้ มาหมักมาสระหัวได้เด้อ เพราะว่าจะส่งผลดีต่อผมของเฮาเลยพี่น้องจ๋า สมุนไพรใกล้บ้าน แล้วกะกินได้เนาะ ใบเฮากินหมากได้ มาเบิ่งกันนะ
นี่ละเนาะ อันนี้ละเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นใบของมันเนาะ นี่ก็คือน้ำที่เฮาไปต้มนะเนาะ ไปต้มแล้วถ้าให้น้ำมันเย็นก่อนเด้อ ให้น้ำมันเย็นเนาะ ถ้าไผที่สิว่าสิไปสระหัวไปหมักผมนะ เฮาต้องต้มน้ำใส่น้ำหลายๆ ประมาณลิตรหนึ่งหรือ 2 ลิตรนะ เพื่อให้ผมเฮามันพอดีกับผมเฮานะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อนี้น้องหล้าก็สิมาแนะนำให้พี่น้องฮู้นำกันซื่อๆ เนาะ น้องหล้าบ่ได้สระหัวมื้อนี้ เพราะว่าน้องหล้าจะสระหัวประมาณตอนแลงเนาะ ไผที่ดุเฮ็ดก็เฮ็ดคู่มื้อเลยก็ได้เนาะ จะส่งผลดีต่อผมเฮาเลย แล้วก็จะเห็นผลไวเนาะ แต่ว่าน้องหล้าเฮ็ด ช่วงน้องหล้าเฮ็ดก็แต่กี้ก็เฮ็ดคู่มื้อเลยเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ผมของน้องหล้าก็จะบ่หล่นเลยเนาะ แต่ก่อนน้องหล้าหวีผม ว้าดิโถ ผมหล่นหลายอีหลีพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ได้สูตรนี้มาแล้ว นั่นก็คือสูตรสมุนไพรบูฮานเฮาเองเนาะ ในการเอาใบสีดามาต้มแล้วก็มาหมักผมหรือว่าสระผมของเฮาพี่น้อง จะตอบแทน จะผลตอบแทนเป็นผลดีเลยในที่พี่น้องคนใดกำลังผมหล่นหรือว่าผมบาง ผมหัวล้านอิหยังบ่นี้ก็สามารถเอาไปสระได้เด้อ
โอเคเลยเนาะ บอกว่าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คนเนาะ สำหรับมื้อนี้น้องหล้าก็ได้มาบอกวิธีเอาสมุนไพรดีๆ มาฝากพี่น้อง ก็คือต้มใบสีดาเพื่อมาสระผมหรือว่าหมักผมนั่นเอง สำหรับมื้อนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของน้องหล้าเนาะ มื้อนี้น้องหล้าก็สิขอตัวไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ โอเค ไปเลยจ้า บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้า